ฝากจักหน่อย ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะภาพบรรยากาศเขาเอาเขาขึ้นเหล่านี่ คุณอย่างแข็งแกร่ง เปิด ยังอยู่ในต้นเสาอยู่ข้างหลังอยู่โฟกัสนั่น มามาหอยอยู่นั่น ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณน้องเก๋สวัสดีค่ะ พี่น้องสุภูสุขคนเขามาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
มีขนมอยู่
ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ยายบอก ยายบอกว่ามีขนม
เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะบรรยากาศบ้านนอกเฮา
กินยังเหล่าโอ้ย
กำลังสิเอาเขาขึ้นเหล่ากัน วิถีชาวนาก็จะเป็นประมาณนี้ สวยๆบรรยากาศดีๆดีอยู่ค่ะ
สวนอันนั้นนะยา
ฮะ
สวนยาหอมนะ
เป็นหยังเกาะ
เอางูเดออกมาแล้วแม่ลักบวบเขา
โอ้อยู่ข้างๆมีอยู่ได้ล่ะ
กระเพียบ
เออมีอยู่ เห็นบ่อนท้องฟ้าเป็นกระต่ายกระต่ายหน่อยที่ให้หยังให้มา คนขี่ม้าให้หยังนั่น ท้องฟ้าแม่คือคนขี่ม้าเนาะ
ยังเจ๊
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะทักทาย พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ทักทายบรรยากาศย่ำแรงๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วิถีชีวิตของชาวนา ดำนาแล้วก็ เกี่ยวข้าวมาตากตากแล้วก็เอาขึ้นเล้าครับพี่น้องขึ้นยุ่งขึ้นฉาง บ้านนอกเข้าว่าเหล่าเนาะพี่น้องเนาะ สมัยแต่ก่อนเอาขึ้นเล้าขึ้นแค่แล้ววันนี้ก็ ผัวเปียกเมียเปียก ลักเขาไปเจอกันอยู่ในเหล่า ทักทายกันเด้อค่ะพี่น้อง ไปจะกันอยู่เทิงเหล่าไหมเอามากคือกันติดเถาเพิ่นว่าเพิ่นว่ากันเนาะ เอาขสันเอาคนละเครื่องเฮาพะนะ เอาเขาไปขาย สมัยแต่ก่อน มีได้บ้านเฮา อันนี้ก็สะอาดแน่นิดหน่อยช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นพัฒนาใหม่ คันว่าซั่นก็โอ้ยหกหญ้าพี่น้องมันเป็นบ้านป่า บ้านนี้เป็นบ้านป่าบ้านดง สมัยแต่ก่อนยังเฮือนซ่านบ่หลายปานนี้ ซุมื้อนี้เพิ่นก็เจริญในจักหน่อยเฮือนซ่านก็ หลายขึ้น เพิ่นก็ย่อบ้านย่อหยังติดกันมาในจักหน่อยนี่ มีแต่บ้านป่าได้แนวตอน มีแต่ป่าอันนี้ของงัว บนเฮือนห่างกันขนาด บนแต่ละหลังละหลังเบิ่ง อันนี้งัวกำลังเข้าคอก วิถีชีวิตชนบท สวัสดีค่ะ หนุ่มหน้ามนคนไข้แหน่ นอนนาเลี้ยงปลาใส่เบ็ดเฮ็ดไร่นา ว่าจะได้ก่อนนี่ครบยัง ไปใช้ค่ะประสันบ่ไปใช้อยู่เฮือนเจ้าของนี่วะนี่เรียกเฮือนนี่ อยู่หน้าเฮือน <laughs> อยู่หน้าเฮือนนี่ละไอ้มุมสามร้อยหกสิบองศาติขึ้นจังไหนน้องพรกำลังเอาวัวเข้าคอกว่าซั่น <laughs> เออไปแล้วติโอ้พึ่งออกมาจากบ้านเพิ่นวังหันนั่นกินข้าวแล้วก็เลยมาไลฟ์สดก็น่าจักหน่อยวะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์เด้อจ้ะพี่น้องอ่าพาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนายามแลงก็สิประมาณนี้แหละเห็นงัวเห็นควายเข้าคอก เห็นคนเอาเขาขึ้นเราขึ้นแคอ่าบรรยากาศเห็นนกเห็นหมู เห็นปูเห็นปลาเห็นปีก <laughs> ออกไปเนาะอันไล่จักหน่อยพอมีแห้งแมนก็เลยมาขึ้นนี่ไล่จักหน่อยเห็นบ่ผุนพูนเห็นวิวบ่นั่นเป็นจังไดนั่นว่าโอ้วังหันขี่ม้าด้วยในเศร้าแล้วเป็นอิหยังบุญท้องฟ้าไหมวังหันคือลูกคนขี่ม้าอันตอนนี้เศร้าแล้วเอาขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสุผู้สุคนป้ากสิลงไหลได้เมื่อยแขน ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาทักทายเด้อจะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาหมุนอีกล่ะไปก่อนเด้อพี่น้องยังหมุนหลายรอบแล้วนี่